สวัสดีค่ะ เรามาดูกันค่ะว่ากระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขพับสั้นสีดำจะเหมาะสำหรับคนเกิดวันไหนนะคะ ถ้าตามหลักสถิติของชาวญี่ปุ่นแล้วเขาจะถือว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าใช้กระเป๋าสตางค์สีดำจะช่วยในการดึงดูดเงิน โชคลาภ โอกาสทางด้านการเงินมาให้นะคะ แต่ถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจะถือว่าคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แล้วก็วันจันทร์ ถ้าใช้สีดำแล้วจะช่วยให้มีโชคมีลาภค้าขายดี มีเงินเต็มกระเป๋าสตางค์กันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่านอกจากสีของกระเป๋าสตางค์แล้ว ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราได้มีอะไรบ้างที่จะช่วยในการเสริมโชคลาภค้าขายดี มีเงินเต็มกระเป๋าสตางค์กันนะคะ ค่ะ ลักษณะของกระเป๋านะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ เป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมทรงขอนไม้ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจะถือว่ากระเป๋าสตางค์ที่เป็นรูปทรงขอนไม้จะหมายถึงความเจริญงอกงามและความอุดมสมบูรณ์ของเงิน บริเวณด้านหลังของกระเป๋าสตางค์รุ่นนี้นะคะ เราได้ลงยันไว้นะคะ เป็นยันเศรษฐี ยันล้านนา ซึ่งยันนี้จะเป็นยันที่มีพุทธคุณครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ ค้าขาย เสน่ห์เมตตานะคะ กระเป๋าสตางค์ของเราทุกใบนะคะ ได้ผ่านพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ บริเวณด้านข้างของกระเป๋าได้ออกแบบให้เป็นกระเป๋าที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย ก็คือจะเป็นกระเป๋าที่มีซิปรอบนะคะ ลักษณะกระเป๋าที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยจะต้องมีซิปเก็บเรียบอย่างนี้นะคะ แล้วเราได้จัดทำตัวจับซิปนะคะ เป็นรูปเครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเครื่องหมายสองเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์สากลนะคะ เครื่องหมาย Infinity หมายถึงเงินและความเจริญงอกงามของเงินที่ไม่รู้จักจบสิ้น เครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ เครื่องหมายดึงดูดเงินทุกสกุลมาให้นะคะ ค่ะ เรามาดูด้านในของกระเป๋ากันเลยค่ะ ซิปจะลื่นมากเลยนะคะ เรารับประกันหนังและซิปหนึ่งปีเต็มนะคะ ของเราเป็นหนังแท้ หนังแท้ลายสฟีโนนะคะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์เราได้ใส่ศาสตร์ตัวเลขเข้าไปทั้งหมด สี่จุดสอง ชุดคู่เลขนะคะ ก็จะเป็นชุดคู่เลข สี่สองแปดเก้า ซึ่งชุดคู่เลขนี้จะช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตาค้าขายเดียวเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ ชุดคู่เลขอีกชุดหนึ่งคือชุดคู่เลข หกสามเก้าห้า เป็นชุดคู่เลขของโชคลาภนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภจากการค้าขาย จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เราจะมีชุดคู่เลขทั้งหมด สอง ด้านเลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่บัตรจำนวน แปด ช่อง อันนี้เป็นลักษณะที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ด้านในของกระเป๋าสตางค์ก็จะแบ่งเป็นช่องสำหรับใส่ธนบัตรจำนวน สอง ช่อง อันนี้จะเป็นการจัดทำให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เรามาดูกันค่ะว่าสามารถใส่แบงค์พันได้ไหมนะคะ เราจะใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ สามารถใส่แบงค์พันได้เลยนะคะ ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้วจะถือว่ากระเป๋าสตางค์ที่ดีจะต้องไม่พับธนบัตรนะคะ กระเป๋าสตางค์นี้ก็ถือว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะคะ ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เนื่องจากว่ากระเป๋าสตางค์ของเราเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้นะคะ หนังแท้เกรดพรีเมียม เราจึงสามารถใส่ศาสตร์ตัวเลขนะคะ แล้วก็ยันเศรษฐีเข้าไปได้เลยที่บริเวณผิวของอ่า หนังของกระเป๋าสตางค์นะคะ ซึ่งผิวออกมาก็จะไม่มีรอยขรุขระเลยนะคะ ท่านไหนที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไปแล้วนะคะ เราจะมีคลิปพิเศษส่งให้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะคะ เป็นวิธีการเปิดกระเป๋าสตางค์ตามศาสตร์ของญี่ปุ่น หลักในการนับวันเกิดที่ถูกต้อง การใช้พลังงานของศาสตร์ตัวเลขและยันเศรษฐีนะคะ คลิปพิเศษนี้เราจะส่งมอบให้เฉพาะลูกค้าของเรานะคะ เพื่อช่วยในการเรียกเงินเรียกทรัพย์ค้าขายดี ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์พับสั้นใบสีดำใบนี้นะคะ ราคาใบละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท แน่นอนค่ะ ราคาก็จะตามศาสตร์ตัวเลขค่ะ ซึ่งจะช่วยในการเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์ของผู้ใช้กระเป๋าด้วยนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะที่ ไลน์ ไอ ดี รับทรัพย์นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม เก้า เก้า สอง แปด เจ็ด ค่ะ